เรามาเฉลยข้อนี้กันดีกว่านะคะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า พิจารณาข้อมูลที่ได้จากการสอบถามหนังสือเป็นเล่มนะคะ ที่นักเรียนในห้องหนึ่งอ่านได้ในระยะเวลาหนึ่งปีแล้วตอบคำถาม อ่ะมาดูสัญลักษณ์ตรงนี้ก่อนนะคะ มันหมายความว่าไง ที่มีสองแล้วก็ขีดสามหมายถึงยี่สิบสามอันครูยกตัวอย่างเนาะ ก็คืออ่ะคุณครูไฮไลท์เลขนี้กับเลขนี้ เวลาเราอ่านนะคะ ก็คือเป็นสิบหกนะคะ ต่อไปยกตัวอย่างอ่ะข้างหน้าเป็นหลักสิบใช่ไหมถึงตรงนี้เป็นศูนย์ก็จริงใช่ไหมคะ แต่ถ้าคุณครูไฮไลท์ตรงนี้ก็คือศูนย์ สองก็คือสองเล่มอย่างนี้นะคะอ่ะอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งเอาเลข อืม สอง สามก็คือเลขอะไรคะยี่สิบสามใช่ไหมคะอ่ะเวลาอ่านแผนภาพต้นใบนี้นะคะ เราอ่านแบบนี้นะ โอเค เรื่องนี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของสถิติม.สองนะคะ โอเค มาอ่านข้อหนึ่งกันนะคะ กลุ่มตัวอย่างที่รวบรวมที่เก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยทั้งหมดมีกี่คน ถ้าโจทย์เขาถามแบบนี้หมายความว่าไง ก็คือเราเนี่ยเอาข้อมูลนะคะ นับจำนวนทั้งหมดที่อยู่ในข้อมูลนี้นะคะ มานับกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ นะคะ ตอบ สามสิบ คนนะคะ โอเค มาเจอ มาดูข้อที่สองกันต่อนะคะ นักเรียนอ่านหนังสือได้น้อยที่สุดกี่เล่มนะคะ และมากที่สุดกี่เล่มนะคะ มาดูน้อยที่สุดก่อน ดูหลักหน่วยก่อนนะคะ อืม หลักหน่วยอยู่ตรงไหน บรรทัดไหนเอ่ย บรรทัดแรกนะคะ บรรทัดแรกก็คือหลักหน่วยจากข้อมูลชุดนี้นะคะ โอเค หลักหน่วยก็คือศูนย์ใช่ไหมคะ ศูนย์ ศูนย์ก็คืออะไรเอ่ย แสดงว่าเขาไม่อ่านเลยสักเล่มเดียวก็คือน้อยที่สุด ศูนย์เล่ม มากที่สุดกี่เล่ม อ่า ก็คือข้อมูลชุดนี้นะคะ นี่ก็คือมากที่สุดก็คือยี่สิบห้าเล่ม โอเค มาดูข้อที่สามนะคะ ขอเลื่อนนิดนึงนะ เขาบอกว่าข้อที่สามเนี่ยจำนวนหนังสือที่นักเรียนส่วนใหญ่อ่านอยู่ในช่วงใดนะคะ น้องจ๋าน้องดู ข้อมูลทั้งสามช่วงเนาะ หนึ่ง สอง สามเนี่ย ช่วงไหนที่จำนวนคนมากที่สุดก็คือช่วงศูนย์ถึงเก้าเนาะ ช่วงศูนย์ถึงเก้าเล่มเนี่ยมีทั้งหมดกี่คนคะ ก็คือนับเร็ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ทั้งหมดมีสิบสี่คนนะคะ ก็คือไม่อ่านหนังสือเนี่ย ไม่อ่านหนังสือเลยก็คือศูนย์คน เอ้ยไม่ใช่ หนึ่งคน อันนี้ไม่อ่านหนังสือเลยก็คือหนึ่งคน แล้วก็อ่านมากที่สุดก็คือแปดเล่มนะคะ สองคนนะ แบบนี้นะคะ อ่า เป็นยังไงบ้าง ยากไหมเรื่องสถิตินะคะ เราจะได้เรียนกันตอนม.สอง เทอมสองนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คุณครูได้อัดวิดีโอให้เราแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปเลยค่ะ